นี่มันคอนโดหรือว่าภูทับเบิกกันเนี่ย อยู่ที่ชั้น 35 ของไนท์บริดจ์คอนโดศรีราชานะครับ ดูวิวซะก่อนด้านหน้าทะเลด้านหลังภูเขาอ่ะคุณ มองไปตรงไหนก็แบบฟินมากๆ ยิ่งเป็นชั้นนี่เลยนะครับ Facility ของเราครบครันเลยนะครับ ชั้น 4 แล้วก็ชั้นที่ 35สระว่ายน้ำลอยฟ้ามองเข้าไปสิโอ้โห สวยมากๆนะครับ พักผ่อนหย่อนใจได้อย่างดีเลยแหละนะครับ เอาล่ะไปเข้าห้องกันดีกว่าครับ นี่คือห้อง 35 ตารางเมตรเข้ามาได้ทุกอย่างที่มองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เตียงเครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ที่นอนกว้างๆแบบนี้รับรองนอน 2-3 คนได้สบายเลยนะครับ แบ่ง partition เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าห้องนั่งเล่นได้เลยทีวี 45 นิ้วพร้อมโซฟาแน่นๆนะครับ โปรโมชั่นเด็ดด้วยนะครับ ที่นี่ตอนนี้นะ ใครสนใจก็ทักเรามาได้นะครับเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะครับ
หลายคนบอกว่าอยากเห็นห้องน้ำที่นี่เพราะกว้างขวางมากๆ นี่เลยนะครับ
เข้าห้องน้ำมานี่เลยอ่างอาบน้ำกว้างๆพร้อมกับชักโครกอัตโนมัตินะครับและที่สำคัญคือห้องนี้กว้างขวางมากๆเลยห้องน้ำแล้วก็กระจกใสๆแบบนี้นะครับสามารถเปิดเก็บของได้ด้วยนะ คือจัดได้ดีมากๆนะครับหรือจะเป็นโซนห้องครัวนี่เลยเขา built-in ให้เรียบร้อยนะครับเก็บของได้เยอะสุดๆแม่บงแม่บ้านที่ชอบเก็บของนะครับอยากจะเก็บมากแค่ไหนรับรองว่าคุณมีที่เก็บแยกสบายเลยนะหลายคนก็ถามเข้ามานะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรให้กันบ้างโอ้โหถ้าจะนับตอนนี้ก็คงจะไม่เสร็จนะครับตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเตารีดไมโครเวฟทุกสิ่งอย่างที่เห็นอยู่ในภาพตอนนี้ก็คือได้ทุกอย่างเลยนะครับรวมไปถึงโต๊ะทานข้าวแบบนี้อุปกรณ์ที่เตรียมอยู่ตอนนี้คือได้ทั้งเซ็ตเลยนะครับอย่าลืมแล้วกันใครอยากจะได้คอนโดสวยๆแบบนี้นะครับเช่าสบายๆก็ทักผมมาได้นะครับ HS Property ยินดีต้อนรับคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนติดตามนะครับ